ข้อแรกก่อนนะ
นอก
ถ้าเข้าไปเล่นแล้วออกมายิงได้ไหมข้อแรกนะข้อที่สองคือยังไม่เข้าเลยอยู่นอกวงไม่เล่นไม่ได้เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมก็เขารู้ตัวว่ามันไม่ได้ถ้าไม่ได้เขาก็จะกลับไม่เป็นไรเราก็อุตส่าห์เอาใจเย็นอ่ะงั้นอยากได้อะไรเราก็ช่วยทุกอย่างแล้วตอนนี้เขาก็ควรจะแบบ
ครับ
นั่นแหละว่าต้องคุยกับเขาหน่อยเขาก็เยอะเกินอ่ะ
มันเพิ่งเป็นแบบรุ่นใหญ่อะเพิ่งสืบความเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเล่น story เหรอครับเล่น story ปะอย่างเงี้ยโหลเฮ้ยชวนคนเลยเหรอ
ถ้าพูด แปลตรงๆก็เหมือนกับตอนเด็กหน้าโดนแกล้งบ่อยอะตอนโตมาเพิ่งได้แบบแกล้งคืนก็เลยแบบขอนิดนึงแล้วกัน
แล้วอยู่ดีๆ เพื่อนผมก็ขึ้นมาแล้วก็ยิงผมตกรถซ้ำผมนอกวง
อืม
แต่ผมยังไม่ลงนะ
อันนี้เข้าวงไปยังตัวเราเข้าวงไปยัง
ตัวผมไม่แน่ใจอ่ะ
มันประมาณขอบอะพี่ผมมาเห็นอยู่
เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเข้าแล้วออกแล้ว มันจะต่อเนื่องไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่ต่อเนื่องก็ไม่ได้อะ ก็ต้องโดนปรับอ่ะ
ผมไม่แน่ใจไงเพราะผมไม่เคยเล่นไงผมก็ไม่รู้อ่ะผมยังไม่ลงรถไง
ไม่หลุยได้ลงรถปะ
ผมไม่ได้ลง
หรือไม่ ได้ลงรถแต่เขายิงตกรถอะพี่
แต่เพื่อนข้างผมมาลง
คืออธิบายแบบนี้คือในมุมเราอ่ะคืออย่างเรื่องเมื่อวานอ่ะเราก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็เล่นไม่ได้ด้วยแต่เราก็อุตส่าห์รับผิดชอบซื้อให้เกตใช่ไหมเลย
ใช่พี่
เราก็อุตส่าห์รับผิดชอบซื้อให้แล้วตัวเรามีบอกมีค่ารอเราก็อุตส่าห์ช่วยกันจ่ายค่ารอคือพี่ก็คิดว่าแบบมันน่าจะแบบเยียวยาความรู้สึกเขาได้เพราะเรื่องนี้มันเล่นไม่ได้เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมก็เขารู้ตัวว่ามันไม่ได้ถ้าไม่ได้เขาก็จะกลับไม่เป็นไรเราก็อุตส่าห์เอาใจเย็นอ่ะงั้นอยากได้อะไรเราก็ช่วยทุกอย่างแล้วตอนนี้เขาก็ควรจะแบบ นั่นแหละว่าต้องคุยกับเขาหน่อยเขาก็เยอะเกินอ่ะ
ไม่รู้เขาค้าง อะไรขนาดนั้น
โหไอคนตอนเมื่อวานไอคนนวยมันจะมา ด้วยที่มันไม่รู้ว่าวาเลนมาไม่งั้นมันมาแล้วเนี่ย
ผมนอนอ่ะดิพี่เมื่อวานหลับไม่รู้ว่าต้องคุยเมื่อวาน
เพราะว่าตาเขาก็อยากได้คืนขาตายพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่มีน้องคนนึงคือมันตามพี่มาตั้งแต่อาเทนาพี่ไปไหนมันก็ไปหมดแต่ตอนเนี้ยพี่มาอยู่ตรงเนี้ยพี่ไม่ทิ้งมันไว้มันก็อยู่ที่นู่นคนเดียวอ่ะไม่ใช่อยู่ที่วัดคนเดียวของมันนั่นแหละ
อืมใช่แต่เขาเล่นดีจริงนะพี่
ก็แบบก็สงสาร เล่นดีเล่นดีแล้วก็สงสารมันตอน
บุ๊กอาเทนาพี่บุ๊กอาเทนา
นี้คือตัวคนเดียวแล้วอ่ะพี่ก็เลยบอกมาอยู่กับตอนไหมมันก็บอกว่ามีคนอื่นไหมแบบมีวามีบีทูบอกมันบอกรู้จักคนเดียวเองอ่ะวาเลนมาไหมอะไรเงี้ย บอกไม่รู้มันก็เลยบอกขอคิดดูก่อน
ได้เลย
แต่ถ้าได้หน่วยมาสบายมึง
โอ้ยเป็นเล่นดี
แต่ต้องดูก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นนายกอยู่กอรี่ด้วยมันจะเต็มที่กับพวกมึงได้เปล่าอ่ะ
อ๋อเออได้ ผมเจอเขาที่ไอคาสิโนที่วัดประจำเลยพี่ตาตัวแบ็คแจ็คอะ
มันใครมันอยากเล่นเนี่ย
ไม่แน่ใจไงว่ามันเข้าผมเข้าวงหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เช็คให้อีกที สภาจ๋าไอไหนไอก๊อบแก๊ป ไอ้เบฟ
ครับพี่
เขาโดนยิงนอกวงทีนี้ด้วยตัวกฎมันเป็นยังไงวะ ข้อแรกก่อนนะ
นอก
ถ้าเข้าไปเล่นแล้วออกมายิงได้ไหมข้อแรกนะข้อที่สองคือยังไม่เข้าเลยอยู่นอกวงยิงแล้วซ้ำได้ไหม
ครับ
ยิงซ้ำได้ไหม
แต่เหตุการณ์เนี้ยเกิดนอกวง
ครับ
เยสคนหล่อ
จะดูกฎให้หน่อยขอบคุณครับ
ไหนอะพี่จีเหรอ
ผมไม่แน่ใจว่าได้เข้าวงไปหรือเปล่าอ่ะผมแบบอยู่ตรงหน้าประตู แบบใกล้ๆขอบวงเลยอ่ะแบบ นิดเดียวเลยอ่ะ ผมยังไม่ลงผมแค่ไปดูไงเอ้ยมีคนผมก็เลยออกแล้วเขาก็ยิง
มีภาพไหม มีภาพให้ดูไหมนอกในนะมีไหมพอมีไหม
มีครับพี่ แต่ผมต้องลงรอบหนึ่งอ่ะมัน
อ๋องั้นยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่ต้องก็ได้
ใช่ใช่ครับพี่
จับ ไอกิจกรรมบับเบิ้ลแมน
ไม่มีคดีเท่าแม่มงค่ะ
ไปเล่นไหม
เสียงมันเลิกมึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
ไปรีข้าวเหรอ มึงเตรียมทีมห้ามึงเตรียมทีมห้าเลยเตรียมมาสักสองทีมเดี๋ยววันนี้มีกิจกรรม
เอาไปกินข้าว อุ้ยฮ่าฮ่าพี่
เขาตัดมาแล้วไม่ใช่หมายถึงว่ากูรู้ว่าเขาตัดมาแล้ว
ก็คือเนี่ยหลุย
ไอเลนเมื่อกี้55ใหม่
แต่หมายถึงว่าตอนที่ไอเซียโดนตึก
ยังร่วงเลย
โคตรเหม็นเลยอะ
ยิงตกรถอะโดนไอเซีย
ไอ
เป็นไรอะ
ลงรถอะว่าไงพี่
เงิน เมื่อวานอะที่เราจ่ายเขาค่าเสียเวลาไปอะ เขาคืนพี่มา
ครับพี่
พี่เลยเนี่ยแหละเราเดี๋ยวเอามาทำกิจกรรมแจกคนในเมืองตู้ไฟไป
ครับพี่ครับ
ใครได้ตู้ไฟก็ไปตีละ500,000 500,000 ได้อยู่หกตู้อยู่หกตี
อืม
ไปเตรียมตัวใส่ชุดเหมือนกันหน่อย
ได้พี่
ก๊อปแก๊ปแต่รอบนี้ไม่เอาไอชุดคอสเพย์ใหญ่ๆนะเวลาถืออาวุธมันมองไม่เห็นว่าก๊อปแก๊ปเราจะประกาศไงดีวะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
พี่เวทดีครับพี่ชาย
รุ่นใหญ่ สวัสดีครับรุ่นใหญ่
เอ้ย
เดิน
เอ้ย
รุ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นสวัสดีครับรุ่นใหญ่
เย้คุณเวทสามีอะเย้ห
เออ ครับคุณห
เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดี
ล่อ
ลุย
ครับคุณเวท
เท่อะพี่ชาย
สวัสดีครับทำอะไรกันเนี่ย
ตัวแหลมเลยตัวแหลมตรงกระท่อมเลย
เฮ้ย มีตังค์ไหมพาไปเปลี่ยนชุดหน่อยดิ
ไม่อันนี้คุณเวทมาเล่น SMD ไหมครับเนี่ย
อ่ะไม่ได้มาครับ
อ๋อแล้วไม่อันนี้คุณเวทรู้ได้ไงว่าคุณเวทรู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่ครับคุณเวท
ไปไอทีเปิดรถดิ ไอต่อเปิดรถดิ ไม่ใช่ครับนี่ผมออกตัวนี้ครับตอนแข่งออสตาร์ผมไปถึงปุ๊บปั๊บฮะหัวเหลืองๆคุณทีหรือเปล่านะเลยเดินมาทักดู
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เอาไปได้ดูจอกูเหรอ
อะ
คืออะไร
เนี่ยมาเปลี่ยนชุดด้วยดิ
เฮ้ย
ตะเวทอะเยส ไม่ใช่หรอกผมไม่อยากนี่ไงผมอยากให้เราถามมันแน่ชัดก่อนแล้วค่อยเรียกมันเดี๋ยวมันมาอ้างแถนู่นแถนี่ น่ารำคาญขี้เกียจเถียงกับ
มา แทงมา
พวกเห่อ เปิดเพลงนี้นะครับ ไม่มีคดีแต่แม่ต้องการ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ ปีศาจตอนตื่นแล้วว่ะ
ทำไมยิงมีปืนทำไมยิงได้ทำไมยิงตกรถไป airdrop ก็ได้ทำไมมีอะไร
อ่า
อ้าวคืออะไร
โทษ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 ผิดนั่งมาเนี่ย
ตามฟังตลอดไม่คิดจะพักอ่ะจะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอ่ะ
ใครยิง airdrop บ้าน
มาไอ้หลุยเล่าให้พอฟังดิหลุย
ก็คือผมไปเล่นในดอกบ้านแล้ว ผมไปกันสามคนเพื่อนมันยังไม่ถึงมันใกล้หมดเวลาแล้วผมก็เลยไม่ได้ละ อยู่ขอบวงนะตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่แน่ใจแต่ตอนที่มันตีผมตายอ่ะนอกวง
อ่า แล้วคือยังไงโดนยิงลงรถคือยังไงอยู่บนรถเหรอ
ไม่มันคือไอเซียมันลงไปแล้วมันก็ขึ้น มันกดผิดแล้วมันก็ลงลงแล้วก็ขึ้น แล้วก็
ไม่แต่โดยปกติแล้วถ้าสมมติเราลงต่อให้ลงไปแต่เราแบบเชิงไม่เล่นไม่ได้เข้าวงแต่เราขึ้นรถก็คือเราไม่เล่นนะเขาก็ไม่มีใครยิงนะที่ผ่านมาที่เล่นกันมา แล้วทำไมถึงโดนยิงอ่ะ เขาบังคับให้ต้องเล่นเหรอ
ธรรมดาอยากแปลกต้องแตกต่าง
เออแล้วพอมันนี่มันก็นี่เลยแล้วก็มานี่ผมอ่ะ
แล้วไอ้หลุยลงรถปะไหนพูดสิน้อง
ผมไม่ได้ลง
ไปลงแล้วตกรถไหม
ตก
โอ้ธรรมดาไอ้เฮ้ย
มันก็ไม่เคยมีอ่ะไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ
ก็เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วตอนเนี้ย
อย่างมันก็ไม่ได้ด้วยมันจะได้ได้ไง
อ่านแชท
บอกแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เมื่อกูไป แม่งเล่นมาเหี้ยเหมือนเจอพวกเห่อชิบหายแบบแค่ชนรถนิดหน่อยแบบแอคทำทรงเมื่อวานเล่นซ่อมไฟแม่งกูยิงมัน ไม่แล้วกูแซวกับพี่เซวายแล้วหน้ามันแดงไปชนมันมันบอกเอ้ย มันชื่อเฮียติ่งติ่งซิงติ่งอะไร
เออเอาจริงๆนะเว้ยถ้ามันไม่สนใจมันไม่อยากมีอะไรอ่ะจริงๆเราก็ไม่ได้แบบแหลมเว้ยเราอยู่เฉยๆมันแค่แบบว่าเออชนนิดหน่อยคือมันปล่อยผ่านก็ได้เว้ยถ้าจิตใจคนมันปล่อยผ่านอ่ะไม่ได้อะไรอ่ะแต่ทำตัวแบบเป็นเหมือนบักเคมเบ้อะเหมือนขี้ฉาหรือเหี้ยอะไรสักอย่างขาดความอบอุ่นนะเหี้ย
มันอยากมีเว้ย
อืม
กูเห็นมาแบบตลอดเลยเหี้ย
ยิงไอตัวเมื่อวานนะตัวแอคเลยเฮียแบบอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยรีวายมันยิงกูหน้าแดงแล้วรถกูมันพุ่งไปชนมัน ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งมาเฮ้ยมึงจะเล่น story เหรอ
ไม่ต้องเข้าใจว่ามันเพิ่งเป็นแบบรุ่นใหญ่อะเพิ่งสืบความเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเล่น story เหรอครับเล่น story ปะอย่างเงี้ยโหลเฮ้ยชนคนเลยเหรอ
ถ้าพูด แปลตรงๆก็เหมือนกับตอนเด็กหน้าโดนแกล้งบ่อยอะตอนโตมาเพิ่งได้แบบแกล้งคืนก็เลยแบบขอนิดนึงแล้วกัน
รอแล้ว
มึงจะเป็นมาเฟีย FiveM เหรอหลุย
มาเฟียเหี้ยกูโดนมาเฟียเล่นเดี๋ย
หรือไม่เรียกมาเฟียเรียกเป็นหนึ่งเดียวไฟเอ็มแล้ว
ไอ้หลุยนักเลง FiveM ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมายิงกูหน้าแดงแล้วรถกูมันขยับเองไอ้เหี้ยมาด่ากูหลายรอบจัดอะ
ใครไอ้พวกนั้นเหรอ
เออมันใครไม่รู้มันชื่อเหี้ยไม่รู้
อยู่ดีก็ยิงมึงอะ
ไม่ซ่อมไฟผมก็ยิงกันปกติบนรถเคมายแล้ว
อ๋อ
พี่รีวายอ่ะมันยิงผมหน้าแดง แล้วรถมันก็คันเร่งค้างพุ่งเข้าไปชน
อ๋อ
แล้วไอ้ดีมันก็วิ่งมาด่า
อ๋อแบบว่ามันคิดว่ามึงเลี้ยนไปชนมันอะเดี๋ยวใช่ไหม
เฮ้ยบวก บวกสามมาถือบ่อยจังอะ
อืม
แล้วทำไมมึงบวกสี่เหรอ ไหนมึงบวกสี่เหรอมึงก็หยิบออกมาดิมึงบวกอะไรอะ
บวกสี่ว่ะน้องโทษที
เอ๊ะบวกสี่ยิงโดนปะ
บวกเมื่อกี้เพิ่งติดเลย
โอ้
ยี่สิบ
สภาพ
ไม่มี
เอ็ดที
MK สองค่อยชัวร์เว้ย MK สองค่อยชัวร์
ใช่ เอาไปมึงบวกสี่หรือเปล่า
แล้วไงยิงโดนเปล่า
เฮ้ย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 
เออ MK2 ทีแพงกว่าเลย
สามทีเลยเหรอ
เฮ้ยไทเกอร์ไม่มีเวลาเล่นไม่ใช่เหรอ
ชิงบ้านจะออกแล้ว
อ้าว ไทเกอร์อะไรเล่นไม่ใช่เหรอ
อ่ะกูปิดเทอมเนาะไอ้เหี้ย
อ๋อไม่มีเวลาเล่นไม่ใช่เหรอ อ๋อวางแล้ว อ๋อโอเคบวกสี่ไม่มีเวลาเล่นโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ้าวเติมกระชาไงครับ
ครับไม่มีเวลาเล่นครับครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ติดแซะนะไอ้เหี้ยนี่ติดแซะนะ
ครับไม่มีเวลาเล่นครับไม่มีเวลาเล่นครับ
คนเราอย่าลามกันครับพอแล้วพอแล้ว